สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube เมื่อวานนะครับอินฟูเขมรคนนี้นะครับที่กำลังร้องตะโกนหากันจอมพลังอยู่เนี่ยท้าทายคุณกันจอมพลังนะครับว่ารถดูดซ่วมอยู่ไหนรถขรี้นะอยู่ไหน และมันก็บอกอีกว่าพวกมันมาแล้วอยากเจอจังรถขรี้นะอยู่ไหนนะมาได้แล้วนะกันจอมพลัง และวันนี้คุณกันจอมพลังมาแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องตามคำขอของเหมนนะครับ คุณกันจอมพลังมาพร้อมรถขรี้นะครับ ทุกคนว่าแต่พวกเหมนมากันหรือยังนะ มาตามคำขอแล้วนะเหมนนะ มาด้วยนะ อย่าลืมมาด้วยนะวันนี้นะ ถ้าเหมนผิดนัดวันนี้นะถือว่าใจปลาซิวนะเหมนป๊อตเลยนะเหมนนะต้องมาด้วยนะวันนี้รถพร้อม อาหารพร้อมนะเหมนเตรียมถ้วยเตรียมชามมาด้วยนะเหมนขนมปังยิ่งดี เดี๋ยวจะราดหน้าให้เลยนะเหมน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหน้างานเลย เดี๋ยวทาง ท่านผู้การรออยู่ด้านหน้า
โอเคได้
นะ นะเดี๋ยวหาว่าอ่ะให้ดูมามา เช็คของเช็คของ สวัสดีจ้า สวัสดี
กันวันนี้เตรียมพร้อมกี่คันวันนี้
อันนี้ ท่านผู้การ อันนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้อย่าหาว่าเราคนไทยไม่ให้ของแท้นะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราไม่ได้ไปรังแกเขาหรือว่าเราไม่ได้แกล้งเขานะเขาขอกินเอง เขาขอเองเขาถามว่ารถส้วมอยู่ไหนนะครับ อันนี้ก็ดูอ่ะรถส้วมอยู่นี่ไง นี่ไง นี่หัวฉีดแรงมากด้วยเมื่อกี้ นะ กลัวอย่างเดียว กลัวติดใจ อย่างเดียวเลยเดี๋ยวผลิตไม่ทัน นะเมื่อเช้าเนี่ยผมก็กลัวของไม่ครบผมรีบเข้าห้องน้ำเลย
บรรจุมาจากไหนพี่ที่เช็คมา
โอ้อันนี้มาจากหลายที่ นะจันทบุรีก็มามีอีกที่หนึ่งยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องถามว่ามาจากที่ไหน
นี่มาจากอารันสองคันค่ะ
อารันสองคัน นะอันนี้คือด้วยความที่ เป็น เอฟ ซี นะช่วยกัน
ครับ อ่า
จริงๆเนี่ยพวกนี้เข้าไปทำนี่เขามีมูลค่านะ
อืม
มีมูลค่านะเปิดส้วมของที่ดูดมาเนี่ยเอาไปเป็นมูลค่า
ครับ
เอฟ ซี ผม ช่วยฟรี ให้เขมรลองลิ้มลองก่อน เดี๋ยวติดใจค่อยเก็บตังค์ว่ากัน นะแต่วันนี้ฟรี
โอเค
กากใยของคนไทย นะครับแต่จริงๆกับคนไทยเราก็กินดีนะ ใช่ไหม
จัดเต็มไหมวันนี้พี่กัน
ฮะ ก็หัวฉีดแรงอ่ะอ่า ผมบอกเลยไอ้ตัวไอ้คนที่ท้าเนี่ยนะ ผมอยากได้ช็อตแบบอ้าปาก แล้วเต็มเต็มเลยอ่ะผมอยากได้ช็อตนั้นผมมาเพื่อวันนี้เลยนะ
โอเค
โอเคไปเดี๋ยวให้ให้ทางท่านผู้การนำ
ได้ครับป่ะ
ไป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 
แล้วแล้วเดี๋ยว
อ่าแล้วตอนข้างใน มา เดี๋ยวหาว่าเราไม่ใช่ของแท้ เมื่อกี้เห็นแล้วนะมาจริงนะเต็มลำด้วยนะ ทุกคนกดติดตามไว้นะครับผมบอกเลยนะนี่คือหยุดโลกนะครับตอนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยคนอยู่ในไลฟ์ผมเนี่ยประมาณแสนแสนสามหนึ่งแสนสามหมื่นคน คนอยู่ในไลฟ์ผมหนึ่งแสนสามหมื่นคนหลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ไลฟ์มาสักพักใหญ่ ผมเอาจริง ผมเอาจริงนะครับคือ ผมไม่ได้ไปไปไอ้นี่เขาเลยเขาเรียกร้องเองนะครับแต่งี้ผมฝากเมื่อกี้มันตัดไปแล้วนะทุกคนไปที่บ้านแดง มูลนิธิเอ้ยโทษไปบ้านแดงกันจอมพลังช่วยสู้ บ้านแดงช่องทางนี้ไม่ค่อยหลุดนะครับไม่หลุดเมื่อกี้ไปทางช่องทางอื่นหลุดไปกดติดตามไว้บ้านแดงกันจอมพลังด่วน ด่วนเมื่อกี้หลุดไปรอบแล้วนะเดี๋ยวมันหลุดอีก บ้านแดงนี่อึดสุดนะครับอึดสุดอึดสุดเดี๋ยวเปิดไว้ก่อนเผื่อสัญญาณไม่มีนะอึดสุดนะครับ ไปเลยใครกดติดตามบ้านแดงแล้วบอกทีด่วน ดูเอา
หลุดอีกแล้วเหรอคะ
เอาไม่ไม่ใช่บอก เอาจริงผมเอาจริงเมื่อกี้คอมเมนต์บอก เอาจริงเหรอเอาจริง เอาจริง เฮ้ย กันจอมพลังนะ มันท้า เขมรเดี๋ยวคนไทยเสียระบบผมไม่มานี่เสียระบบเลยถูกไหม ผมไม่มานี่ถือว่าเราแบบ ไม่กล้าจริงถูกไหม ถูกป่ะเมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วว่ารถส้วม ให้ผมฉีดได้ดูไหมล่ะอ้าวผมถามให้ผมฉีดให้ดูไหม ฮะ เอ้าเดี๋ยวหาว่าผมแบบไม่จริงเอาทุกคนไปกดติดตามบ้านแดงไว้นะเดี๋ยวหลุดบ้านแดงกันจอมพลังไปกดติดตามไว้ด่วน แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เอา จัดเลย เอาผมเอามาจริงไงก็ตอนแรกอะผมเล่าย้อนไปแล้วว่าตอนแรกเนี่ยนะผมเนี่ยก็จะไม่อะไรหรอก นะครับผมจะไม่อะไรเลยเพราะว่าผมอะ เห็นว่าเจ้าหน้าที่เขางานเยอะใช่ไหม ผมก็เลยว่าอ๋อเออก็ให้คำแนะนำไปใครจะทำไม่ทำก็ไม่ว่าอะไร นะแต่เขมรมันมายืนอยู่ริมรั้วโอ้โหแล้วมันหยามมาก กันจอมพลังอยู่ไหนกันจอมพลังอยู่ไหนไหนรถส้วมรถส้วมอยู่ไหน มันเหมือนหิวมันร้องเหมือนหิวผมก็มันหิวหรือวะมันหิวหรือเปล่าวะมันเรียกใหญ่เลยอุ๊ยมีคนส่งของขวัญให้ขอบคุณครับขอบคุณมากเหมือนหิว ผมก็เลยอ้าวอันนี้มึง request เองนะผมเหมือน feel อาหารตามสั่งอะ คุณสั่งมาผมก็แค่ เอามาเสิร์ฟอันนี้ผมผมไม่ได้ผิดอะไรเลยนะผมไม่ได้จะไป รังแกไปบอกว่าแบบแล้วมันให้คอผมด้วยไงมันให้คอผม ผมก็อ้าว อะไรวะพูดดีๆเอาทุกคนไปกดติดตามบ้านแดงก่อนเดี๋ยวจะลงอีกรอบแล้วไปกดติดตามไว้เร็วบ้านแดงเร็ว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 แล้วก็อีกอันนึง นะครับอีกอันนึง เดี๋ยวเผื่อสมมุตินะสมมุติ กดบ้านแดงยังกดกันยัง อ่าไหนใครกดแล้วรายงานตัวหน่อยเร็ว ช่องทางเนี้ยเสถียรสุดไม่หลุด ไม่หลุดเลยบ้านแดงไม่หลุดไปบ้านแดงเชื่อผม นะเพราะเมื่อกี้บ้านฟ้าเนี่ยอ่อนไหวหลุด นะครับหลุดเลย นะ กดติดตามไว้ตอนนี้ คนก็ยังอยู่ประมาณแสนสองนะครับแสนสองบ้านแดงครับกันจอมพลังช่วยสู้ไปด่วนเฮ้ยกันจอมพลังโทษโทษบ้านแดงกันจอมพลัง ค้นหาเลยไปด่วนคนตามอยู่ล้านเกือบล้านเจ็ดแล้วไป นะ